สิ่งที่ผมอยากจะบอกเด็กนิตินะครับที่กำลังเรียนกฎหมายอยู่นะครับข้อที่ 4 ก็คือหัดเขียนให้เป็นภาษากฎหมายคือเวลาที่เราไปตอบข้อสอบแน่นอนว่าเราต้องเขียนในภาษาที่เป็นภาษาวิชาการนะครับหรือภาษาทางการเพราะฉะนั้นในกลุ่มก้อนภาษาเนี่ยเราต้องเขียนให้มันเป็นภาษากฎหมายให้ได้นะครับเวลาเราเขียนตอบข้อสอบอะไรเงี้ยเราจะไม่เขียนในภาษาที่แบบเป็นภาษาทั่วไปภาษาไม่เป็นทางการที่เราคุยกับเพื่อนคุยกันเองเงี้ยเราจะไม่ได้เขียนภาษานั้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำข้อสอบนะครับแล้วให้ได้คะแนนดีๆเนี่ยเราจะต้องมีถ้อยคำในการเขียนที่เป็นภาษากฎหมายด้วยที่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วผมจะฝึกการเขียนภาษากฎหมายยังไงใช่ไหมเฮ้ยผมจะไปนั่งฝึกเขียนยังไงอ่ะผมจะรู้ได้ไงว่าภาษาเนี้ยเป็นภาษากฎหมายหรือเปล่าคำแนะนำผมก็คือว่าให้ทุกคนอ่านหนังสือกฎหมายเยอะๆอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยถ้าทุกคนอ่านหนังสือกฎหมายได้เยอะคืออ่านไปเรื่อยอ่านให้มันสม่ำเสมออ่านให้มันเยอะถ้อยคำทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือกฎหมายนั่นแหละคือภาษากฎหมายแล้วเราก็จะซึมซับมันมาเองเพราะฉะนั้นคนที่อ่านหนังสือกฎหมายเยอะย่อมจะเขียนตอบข้อสอบออกมาเป็นภาษากฎหมายโดยธรรมชาติโดยอัตโนมัติอยู่แล้วดังนั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำคืออ่านหนังสือกฎหมายให้เยอะๆให้สม่ำเสมออย่างที่ผมเคยบอกว่าเราต้องมีแผนในการอ่านหนังสือใช่ไหมว่าเราต้องอ่านหนังสือแล้วเท่าไหร่แล้วก็ทำแบบนั้นให้สม่ำเสมอแล้วถ้อยคำภาษาพวกนี้มันจะค่อยๆซึมซับมาเองแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะฉะนั้นวิธีการฝึกเขียนให้เป็นภาษากฎหมายเนี่ยมันจะไม่มีวิธีในการแบบว่าเฮ้ยไปนั่งแล้วฝึกให้เป็นภาษากฎหมายไม่ใช่แต่มันคือการอ่านหนังสือกฎหมายให้เยอะให้ภาษาแล้วมันซึมซับเข้ามาเองแล้วเวลาให้เราถ่ายทอดออกไปมันก็จะกลายเป็นภาษากฎหมายไปเองโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็จะฝากเอาไว้นะครับเป็นข้อที่4เนาะ